เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ การท่องเที่ยวไทยเนี่ยถือว่าเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับ คนไทยเที่ยวเมืองไทยนะคณะทัวร์ก็เที่ยวกันอย่างหนาแน่นเลยนะครับ โดยเฉพาะที่ วัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้นะครับ ถ้าใครมาลำปางเนี่ยยังไงก็ต้องแวะนะ เพราะว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของ พระธาตุหัวกลับนะครับ หรือเงาพระธาตุนะครับที่กลับหัวนั่นเองนะ ในส่วนของวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ มีอายุเก่าแก่นะครับ นานนับพันปีเลยทีเดียวนะครับ องค์พระธาตุเนี่ยนะครับ ถูกสร้างในลักษณะของทรงล้านนาโบราณนะครับ เราสามารถที่จะเจริญทักษิณาวัตรนะโดยการเดินวนขวานะครับ เพื่อสักการะพระเกศาธาตุนะครับ ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะหรือว่าจะนั่งสมาธินะครับ ขัดเกลาจิตใจสักครู่หนึ่งนะที่วิหารด้านหลังก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าคนไม่พลุกพล่านนะ ตรงนี้จะเป็นวิหารเก่านะครับ ที่จำลองเงาพระธาตุกับหัวมาให้ได้รับชมกันนะครับ เมื่อก่อนจะอยู่ที่มณฑปเก่าด้านหลังตรงนั้นนะ แต่ว่าชำรุดไปมากแล้วนะครับทรุดโทรมไปมากแล้วเนาะ ก็เลยจำลองมาไว้ที่วิหารเก่าตรงนี้แทนนะครับ เมื่อก่อนนี่คือห้ามสตรีขึ้นไปด้วยนะครับ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ด้านหลังนะครับ เป็นที่นะครับประดิษฐานของพระเจ้าแก้วนะครับ พระเจ้าแก้วเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะ ชาวล้านนาโบราณเนี่ยฮะให้ความนับถืออย่างมากเลย ใครมีโอกาสนะครับ ได้มาเยือนที่แห่งนี้ อย่าลืมไปสักการะนะครับ